คู่พระบารมีคู่ขวัญแผ่นดิน คำนี้ไม่ใช่เพียงสำนวนไพเราะหากคือพระราชสมัญญาที่ปวงชนชาวไทยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สองพระองค์หนึ่งพระราชปณิธานที่ทรงงานร่วมกันนำชาติไทยสู่เวทีโลก ทั้งในมิติของเทคโนโลยีการบินการทูตและวัฒนธรรมสะท้อนความพร้อมความร่วมแรงร่วมใจและพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของราชวงศ์ไทยในโลกยุคใหม่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปี่ยมด้วยพระสิริโฉมอันงดงามและพระปรีชาสามารถที่โดดเด่นหลากหลายสาขาโดยเฉพาะด้านการบินทรงมีพระราชปณิธานมั่นคงตามรอยพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักบินแห่งราชวงศ์จักรี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระองค์ทรงผ่านหลักสูตรการอบรมด้านการบินที่สำคัญ ทำให้ทรงเป็นนักบินหญิงที่ทรงฝึกบินกับกองทัพอากาศและทรงฝึกเป็นนักบินขับไล่ทรงสำเร็จการฝึกและศึกษาตามหลักสูตรการบินของหน่วยฝึกการบินพลเรือนกองทัพอากาศพร้อมรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปีกนักบินทหารอากาศ ใบประกาศนียบัตรนักบินทหารอากาศชุดปฏิสูตรผ้าพันคอและหมวกแด่สมเด็จพระบรมราชินีนักบินของชาวไทยด้วย ในช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์เสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนักบินแห่งแผ่นดินที่เข้มแข็งองอาจและสง่างามเคียงข้างเป็นคู่พระราชฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงทำการบินด้วยพระองค์เองในตำแหน่งนักบินที่หนึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนักบินผู้ช่วยองค์พระมหากษัตริย์อย่างสง่างาม ทรงเปี่ยมด้วยพระปรีชาญาณในการเลือกฉลองพระองค์ผ้าไทยอันทรงคุณค่าที่ผสานเอกลักษณ์ภูฏานอย่างสง่างาม คือภาพจำแห่งมิตรภาพระหว่างสองราชอาณาจักรทั้งผ้าไหมแพรวาผ้าจกไทยยวนราชบุรีและผ้าทอศิลปาชีพซึ่งถูกออกแบบอย่างประณีตในฉลองพระองค์สมัยใหม่ เช่นเช่นเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่าณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร รอยแย้มพระสวนฉลองพระองค์ผ้าไทย ทรงใส่พระราชฤทัยพิถีพิถันในการเลือกล้วนเป็นการประกาศถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยพร้อมทรงสร้างพลังวัฒนธรรมไทยให้แก่ชาติไทยได้เป็นอย่างดี ยิ่งกว่านั้นพระราชจริยวัตรอันสูงส่งและเปี่ยมด้วยพระเสน่ห์แห่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีชีวิตชีวาช่วยให้สัมพันธไมตรีและความเข้าใจระหว่างชาวไทยและชาวภูฏานมีความลึกซึ้งและแนบแน่นยิ่งขึ้น ฉลองพระองค์เหล่านั้นล้วนมาจากฝีมือของสมาชิกของโครงการส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งทรงอุปถัมภ์สืบสานพระราชปณิธานมาอย่างต่อเนื่อง ทุกลวดลายทุกฝีเข็มคือความภาคภูมิใจของแผ่นดินไทยและเมื่อปรากฏบนพระวรกายของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจึงเปล่งประกายแห่งความเป็นไทยให้โลกได้ชื่นชม ทุกพระราชกรณียกิจคือการทรงงานร่วมกันอย่างมีพระวิสัยทัศน์ของทั้งสองพระองค์คือสองพระองค์หนึ่งพระราชปณิธานที่ทรงแน่วแน่ในการพัฒนาชาติไทยสู่ความเจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศ นอกจากนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังทรงเป็นแรงบันดาลใจแก่สตรีไทยและคนรุ่นใหม่ ทรงน้อมนำศิลป์แห่งชาติศาสตร์แห่งการบินและพระราชฤทัยที่มั่นคงทรงเป็นแบบอย่างสตรีภาวะผู้นำบนเวทีโลกหลอมรวมเป็นภาพแห่งความหวังของแผ่นดินไทย
ข้าพเจ้ามีความตั้งมั่นที่จะสนองพระเดชพระคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ในการสืบสาน รักษาและต่อยอด พระราชปณิธาน แห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอด
ด้วยพระบารมีที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาด้วยพระปรีชาที่เปี่ยมด้วยพระวิสัยทัศน์และด้วยพระราชฤทัยที่มั่นคงที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอสองพระองค์หนึ่งพระราชปณิธานจึงทรงเป็นดังคู่พระบารมีคู่ขวัญแผ่นดินมิ่งขวัญปวงประชา